อย่าไปติดกับดักกับการทำงานในชั่วโมงที่ยาวนานขึ้น แล้วคิดว่าจะเป็นคนที่ขยันการทำงานมากกว่า หรือมีประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาชวนน้องๆคุยเรื่องของเวลาการทำงานที่ยาวนานกว่าปกติ ถือว่ามีคุณภาพหรือประสิทธิภาพในการทำงานสูงกว่าคนที่ทำงานตามเวลาปกติจริงหรือไม่ คำตอบคือจริงและไม่จริง มีความสับสนในเรื่องของวิธีคิดว่าเราทำงานวันละแปดชั่วโมงกับเราทำงานวันละสิบสองชั่วโมงเนี่ย อันไหนที่มองว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการทำงานมากกว่ากัน หรือเรามีประสิทธิภาพมากกว่ากัน ถ้ามองในมิติของเวลาอย่างเดียวแล้วเนี่ยเราจะหลงทางนะครับ จะต้องพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพควบคู่กันไปด้วย ยกตัวอย่างเช่น คนที่ทำงานแปดชั่วโมงก็จริง แต่ถ้าประสิทธิภาพในการทำงานในช่วงของแปดชั่วโมงนั้นน่ะเขามีประสิทธิภาพการทำงานถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนทำงานถึงสิบสองชั่วโมง แต่ประสิทธิภาพในการทำงานของเขาอยู่ที่เพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ลองมาดูตัวเลขทางคณิตศาสตร์กัน แปดชั่วโมงคูณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ตัวเลขก็ออกมาที่ เจ็ดสิบสอง ในขณะเดียวกันที่คนทำงาน สิบสอง ชั่วโมง แต่ถ้าประสิทธิภาพการทำงานแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง เห็นไหมครับ ประสิทธิภาพในการทำงานออกมา เจ็ดสิบสอง เท่ากัน แต่คนคนหนึ่งใช้เวลาแค่ แปด ชั่วโมง ในขณะที่คนอีกคนหนึ่งใช้เวลาถึง สิบสอง ชั่วโมง นั่นไม่ได้หมายความว่าคนที่ทำงาน สิบสอง ชั่วโมง เป็นคนที่มีความทุ่มเทหรือตั้งใจทำงาน หรือประสิทธิภาพดีกว่าคนที่ทำงาน แปด ชั่วโมง นั่นหมายความว่าอย่าไปติดกับดักกับการทำงานในชั่วโมงที่ยาวนานขึ้น แล้วคิดว่าจะเป็นคนที่ขยันการทำงานมากกว่า หรือมีประสิทธิภาพในการทำงานมากกว่า ให้มองที่ประสิทธิภาพเป็นหลัก ชั่วโมงการทำงานสั้นยาวจะไม่สำคัญเท่ากับประสิทธิภาพในการทำงานของแต่ละชั่วโมง หวังว่าน้องๆคงจะเข้าใจแล้วก็หาวิธีคิดที่ถูกต้องเพื่อให้ตัวเองมองว่าเราควรจะทำงานนานแค่ไหน นานแค่ไหนไม่สำคัญเท่ากับประสิทธิภาพของเรามีแค่ไหนในแต่ละชั่วโมงที่เราทำงานไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ